กินอะไรอ่ะลูก หูอร่อยจังเลยนะ ไม่ได้กิน ไม่ได้กิน ไหนดูเด็กไม่ได้กินสิเคี้ยวอะไรอยู่ เคี้ยวแมวเปล่า หันมาหน่อยสิ หันมาหน่อยได้ไหม ฮ่าฮ่าฮ่า ไป ไม่มีอะไรอยู่ในปากเลย
ฮัลโหล
ไหนดูดิ อ้าปากกว้างๆจะดู โอ้โห ขนมนะ อร่อยไหมล่ะ ไม่ต้องจับเดี๋ยวเมื่อน อร่อย อร่อยกินอีกไหนกินให้ดูสิ กินให้เพื่อนๆดูสิ เพื่อนๆ เรากำลังกินขนมปังนะ มีเนย มีน้ำมา นมข้น หูเราอร่อยมากเลย
กินได้ไปแล้วกินได้ตรงนี้ไปแล้ว
เพื่อนๆ หรอ <laughs> กินน้ำด้วย โอ้โห มีน้ำด้วยเนาะ หันมามองเพื่อนๆหน่อย กินน้ำยังไง ดูดยังไงให้เพื่อนๆดู
อยู่ตรงน
เดี๋ยวไหี้นดูสิ อยากเห็น โอ้โห กินน้ำก็เก่งนะ โอ้โห
มาไอติมอันนี้เจอ มาต้องอร่อยจ้ะ
อ๋อโอเค โจ๊กอร่อยตักใส่ปากเลยไหนตักใส่ปากให้เพื่อนๆดู โอ้ ใช้นิ้วตักเลยเหรอ ใช้ช้อนตักสิ ไหนตักในช้อนสิ
มันนี่ตอนกับตัว
ช้อนครับ ช้อนสำหรับเด็ก
มันนี่ติดอันนี้ติดเดียว
สีชมพู
แด้
โอเค แค่นี้ดีกว่าไหม
เอาก็ปาก
ยิ้มหวานๆแล้วไปกัน ไหนไปกันทำไง ไปแล้วนะ บอกเลย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
อะไรติดแบบเอาก็ปาก
บอกก่อน ไปก่อน ไปแล้วนะ
อ้ำ
บ๊ายบาย
จีโร่
โอ้ยเด็กไม่มองกล้องล่ะ เอาเด็กอยากนอนเปรย์แล้วใช่ไหม ไม่ยอม ไม่ยอม ไม่เชื่อเหรอ เด็กไปหยิบของเล่นมา ของเล่นตั้งแต่ยังเด็กอยู่เลยเนาะ เอากดสิครับ มากด ไหนกดสิ กดยังไง
ก็เดี๋ยว
สีเขียวเอากดสีน้ำเงินก่อน กดสีน้ำเงินก่อน ตรงนี้กดปึ้ง ป้อง
มาเอานี่ไก่
โอเค ดันก่อน อุ้ยหมา เอานี้ปิด อ้าว ดัน กดตรงนี้สีแดง สีแดง กดสีแดง ป๊อก กดป๊อกขึ้นมาเลยสีแดงสิ สีแดง สีเขียวมันเสียแล้ว หนึ่ง สอง สาม
มันใส่ไม่ได้เลย
ป๊อก เย้ ปิดให้หมดเลยแล้วเดี๋ยวกดใหม่
มากกว่าเดิมเอานี้ก็
กดม่วงก่อน โอ้ย มาห้องๆมาเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย สามอันพร้อมกันเลยเหรอ เก่งนะเนี่ย ยิ้มหน่อยสิ ยิ้มหน่อยดิ ไม่ต้องยิ้มก็ได้ โอเค
มาดูหมาจีหมา หมาตัก
เดี๋ยวมันหนีบเนื้อนะจ๊ะ